สวัสดีครับเอ่อตลาดคริปโตตอนนี้ก็แบบว่าค่อนข้างร้อนแรงเลยนะครับ โดยเฉพาะ bitcoin นี้ทำสถิติใหม่ไปแล้ว ทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ส่งผลถึงเหรียญอื่นๆด้วย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันที่ NEAR Protocol นะครับ เห็นว่ากำลังมีการฟื้นตัวที่เอ่อน่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ การเคลื่อนไหวของ NEAR นี่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กับที่ตลาดโดยรวมดูดีขึ้นเลยนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ล่าสุดเลยค่ะ อัปเดตณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี่เอง เป้าหมายก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า เอ๊ะ อะไรอยู่เบื้องหลังการขึ้นรอบนี้ แล้วก็สัญญาณเทคนิคมันบอกอะไรเราได้บ้าง
เยี่ยมเลยครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลล่าสุดเนี่ยบอกว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา NEAR ขยับขึ้นมาประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากแถวแถว สองจุดห้าห้า ดอลลาร์ ขึ้นไปแถว สองจุดหกหก ดอลลาร์ ซึ่งมันก็เกิดใกล้ๆ กับตอนที่ bitcoin ทำจุดสูงสุดใหม่พอดีเลยนะครับทำให้หลายคนเริ่มพูดถึงเอ่อความเป็นไปได้ของ altcoin season กันแล้ว แบบว่าเหรียญเล็กๆ จะวิ่งตาม bitcoin อะไรทำนองนั้น
ค่ะ ประเด็นนั้นก็น่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างคือเรื่องปริมาณการซื้อขายของ NEAR ค่ะ ในรอบวันที่ผ่านมานี่สูงถึง ห้าจุดแปดสอง ล้านหน่วยเลยนะคะ ตัวเลขนี้ถือว่าโดดเด่นมากค่ะ แล้วก็มีข้อมูลที่ชี้ว่าอาจจะสะท้อนกันเอ่อทยอยสะสมอาจจะจากนักลงทุนรายใหญ่ ๆ นะคะ หลังจากที่ราคาสามารถยืนเหนือแนวต้านสำคัญก่อนหน้าได้
โห ห้าจุดแปดสอง ล้านหน่วยไม่น้อยเลยนะครับ มันก็คงสะท้อนความสนใจที่แบบหนาแน่นจริง ๆ แล้วถ้าเราเจาะไปที่กราฟเลยล่ะครับ สัญญาณทางเทคนิคตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ พอจะบอกอะไรเราเพิ่มได้ไหมครับ
ในทางเทคนิคถือว่ามีสัญญาณค่อนข้างดีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือราคาสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญ แถวๆ สองจุดห้าหนึ่ง ดอลลาร์ได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง จากนั้นเราก็เห็นการ breakout ค่ะ คือราคามันทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้ เกิดขึ้นช่วงประมาณเอ่อตีหนึ่ง ยู ที ซี นะคะ ดันราคาขึ้นไปแตะถึง สองจุดหกเก้า ดอลลาร์เลยทีเดียว
การทะลุแนวต้านแบบนี้ปกติมันน่าเชื่อถือแค่ไหนครับ มีอะไรมาสนับสนุนเพิ่มเติมไหมครับ
คำถามดีค่ะ สิ่งที่มาสนับสนุนการ break out คราวนี้ก็คือการเกิดรูปแบบกลับตัวที่เรียกว่า V shape นะคะ คือราคามันลงไปเร็ว แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาเร็วเป็นรูปตัว V เลย ซึ่งจังหวะที่เกิด V shape เนี่ยมันมาพร้อมกับ volume spike ด้วย คือปริมาณซื้อขายพุ่งขึ้นมาเยอะมาก มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หน่วยในช่วงสั้นๆ ค่ะ รูปแบบ V shape ที่มาพร้อม volume สูงๆ แบบนี้ มันสะท้อนว่าตลาดแบบกลับใจค่อนข้างเร็วและแรง เหมือนกับว่าแรงขายมันหมด แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างมั่นใจมากๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นสัญญาณยืนยันว่าการกลับตัวครั้งนี้มีพลังจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ คือระดับราคาที่เคยเป็นแนวต้านเดิมช่วง สองจุดหกสอง ถึง สองจุดหกสี่ ดอลลาร์ ตอนนี้มันดูเหมือนจะกลายเป็นแนวรับใหม่ไปแล้ว อันนี้ก็ช่วยยืนยันเพิ่มเติมว่าแนวโน้มระยะสั้นมันดูดีขึ้น เป้าหมายแนวต้านถัดไปที่นักวิเคราะห์มองกันก็จะอยู่ช่วง สองจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สองจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์ค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกสัญญาณหนึ่งคือการที่ราคามันสร้าง higher lows นะคะ คือจุดต่ำสุดของราคามันยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ตลอดช่วงที่ฟื้นตัวมานี้ อันนี้ก็ยืนยันโมเมนตัมบวกเหมือนกัน
ฟังดูมีแต่สัญญาณบวกเลยนะครับเนี่ย แต่พอมองภาพกว้างขึ้น เอ่อ ก็นึกไปถึงจุดสูงสุดเดิมเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนั้น NEAR เคยขึ้นไปถึง เก้า ดอลลาร์จำได้เลยว่ากระแสเรื่องโทเค็น เอ ไอ นี่มาแรงมาก หลัง Chat จี พี ที เปิดตัว โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ จาก เก้า เหรียญลงมาเหลือแถวแถวๆสองเหรียญกว่าๆนี่มันทำให้เห็นเลยว่าตลาดคริปโตนี้ผันผวนจริง
ใช่เลยค่ะ บริบทเรื่องราคาสูงสุดเดิมหรือ all time high เนี่ยสำคัญมาก ช่วยให้เราเอ่อไม่ประเมินสถานการณ์ปัจจุบันสูงเกินไป แม้ว่าสัญญาณเทคนิคระยะสั้นตอนนี้ ทั้งการยืนแนวรับได้ การที่วอลลุ่มเพิ่มขึ้น การทะลุแนวต้านมันจะชี้ไปในทางบวกก็จริง แต่ว่าอารมณ์ตลาดโดยรวม หรือปัจจัยพื้นฐานอื่นๆ ก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่เราต้องจับตาดูอยู่ดีค่ะ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายที่สูงถึง ห้าจุดแปดสอง ล้านหน่วยที่เราคุยกันตอนต้น ก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ ว่ามันสะท้อนความเชื่อมั่นจริง ๆ ในระดับราคานี้มากน้อยแค่ไหน
อืม สรุปก็คือ NEAR กำลังฟื้นตัวได้น่าสนใจเลย แต่แรงหนุนทั้งจากภาพรวมตลาดที่ bitcoin นำทัพอยู่ แล้วก็จากสัญญาณเทคนิคของตัวเองที่เป็นบวกหลายอย่าง
เนี้ยมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางจุดสูงสุดใหม่ของ bitcoin พอดี บวกกับการคาดการณ์เรื่อง altcoin season อีก มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าการขยับตัวของ NEAR ครั้งเนี้ยมันเป็นแค่ภาพสะท้อนอารมณ์ตลาดโดยรวม หรือว่ามันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนกลยุทธ์ของนักลงทุน แบบว่าเริ่มหันมามองสินทรัพย์อื่นนอกเหนือจาก bitcoin มากขึ้นหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะครับ เมื่อเราพิจารณาว่าจุดสูงสุดเดิมของ NEAR เนี่ยมันเคยถูกขับเคลื่อนด้วยกระแส เอ ไอ ใช่ไหมครับ แล้วการฟื้นตัวครั้งนี้มันก็ดูเชื่อมโยงกับแนวโน้มตลาดใหญ่เป็นหลัก ลองคิดตามกันดูนะครับว่า แล้วปัจจัยพื้นฐาน หรืออาจจะเป็นเรื่องราวใหม่ ๆ อะไรบ้าง ที่อาจจะมาเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตครั้งสำคัญต่อไปของ NEAR โดยที่ไม่จำเป็นต้องอิงอยู่แค่กับ bitcoin หรือกระแสเดิมๆในอดีตเพียงอย่างเดียว ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ